ตอนนี้ nadechkugimiya มาถึงสยามพารากอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะกำลังใจของพี่ย่าเต็มเปี่ยม มาทั้งพี่หมากและพี่แบร์อุ้ยไปดูหนังกันดีกว่าค่ะทุกคน มาพร้อมช่อดอกไม้ใหญ่ๆ แบบนี้ ให้กับที่รักของเขานั่นเองนี่แหละนะกำลังใจที่สำคัญของญาญ่าอุรัสยา แต่ที่แน่ๆ เจอคนแอบส่องแฟน แหม ก็เขาภูมิใจของเขาอะนะ แฟนทั้งสวยทั้งเก่งขนาดนี้ เป็นนางเอกระดับฮอลลีวูดเชียวนะจ๊ะ
เตรียมพบกับจินตนาการใหม่ครับของวิดีโอเกมสุดฮิตที่สร้างกระแสโด่งดังไปทั่วทั้งโลก Home Sweet Home กำเนิดใหม่ Home Sweet Home Remake แปดพฤษภาคมทุกโรงภาพยนตร์ครับ
อ่าโอเคโอเคโอเคเราใกล้กันเลยนะโอเคโอเค อ่ะเราเด็กทีเดียวแล้วเดี๋ยวไล่มาเลยตอนนี้เราได้สามตัวนะ โอเค this camera.